สามโล
เฮ้ยเข้าใบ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  โอ้ยดูเสียง ลอกหวานครับโปรรุดเอาอีกแล้วปลาอะไรเอ่ย
ครับมันลุ้นครับ
กระชากอย่างแรงเมื่อกี้ ครับวันนี้สามทหารเสือลงกลางอ่าวโอ้ไปแบบมืดๆเลยครับไต่มิก
ไปเลย
โปรุดครับ ไต่มิกโปรุด
โบรถตันข้าวแล้วครับผม
ไม่ได้ไม่ได้ลงมานาน
เออเนี่ยเนี่ยโปรุดจะโชว์ผลงานให้ดู
ตกไม่เป็นไร
อันนี้ก็ลุยกลางอ่าวกันสามคนครับ เดี๋ยวมาชมผลงานกันตอนเย็น
ผมไม่อยากเอาไว้นู่นได้
นะ
เก็บเก็บแล้วเอา
มึงเอาตะกั่วไปเก็บไปไอ้เอาเหยื่อมึงเอาไปไว้ข้างบนนู่นเลยมิก
คนเหยื่อไหมกูเหรอ
ถึงแล้วครับหมายแรก ไหลดนพัทยา เจอตัวยัง เจอยัง เหรอ มีตัวอยู่ใช่ไหม มีตัวอยู่ใช่ไหม เอาเหรอ
ตามไม่ทันเลยอ่ะ
โคตรซิ่งอ่ะ <laughs> นี่ก็ไต่ดนพัทยา ถึงหมายแรกแล้ว โปรุดมาแล้วครับ ปลาตัวแรกคืออะไรอ่ะ
เท่าไหร่เนี่ยตัวที่เก้าอ่ะปลา
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่
ไปมิกสวิงเอายิงเอาสวิงให้หน่อยดิ
ตัวที่เก้า
โอ้ยกูเราชัวร์
โอ้โห
นี่
อืมกูเรากูเราน้อย
แดกเหยื่อปาปริก้าเหี้ย
นะไม่ต้องไปแข่งกับมันเยอะ
ทอง
เราปล่อยเยอะแล้ววันนี้ เราขอขึ้นมาเป็นขวัญกำลังใจก่อน
ปลาตัวแรกกันค่อยๆเล่นนะเดี๋ยวหลุด
<laughs>
กว่า
หลุดกันคนละตัวแล้ว
กว่าจะได้แต่ละตัวไอ้เหี้ย
สะบัดหัวไหมข้างล่าง
ไม่
กูเราปะ น่าจะใช่นะ
กูเรา กดลงอย่างเดียว
กูเรานะแมวละนะ
เนี่ย อันเนี้ยกูตัก
ละละ
อันนั้นกูเราอันเนี้ยกูตัก
ฮะ
<laughs> มึงอะตักไป
เออ มึงตักได้แต่อย่าให้หัวเกี่ยวไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเกี่ยวเกี่ยวปลาปล่อยปลากูตลอดเลย
<laughs> เออนั่นกูเกี่ยวปลายรุดหลุดตัวนึงอินซีตัวใหญ่ด้วย
ใหญ่ด้วยสัตว์ดีนะมาแก้ตัวได้อะ
<laughs>
ขึ้นมาลูก
โอ้ยจะล้ม
อะไรวะ
กูเนี่ยจะล้ม
กูคาหลังคาเฮ้ยอะไรอ๋อสายเหี้ยนั่นอย่าไปจับมันนะ
หรือว่าสายเปื่อย
อย่าไปจับมันนะอืมอย่าเอานิ้วไปรูดมันนะ
มาไอ้นี่
ซีว่ะ
ฮะ ตีปลาอะไรวะ
ใช่เหรอ
กูเล่าอีก
มันซีเฮียอะไร
เราควาย
หลอกควาย
โอ้ยควายเลยแหละมันเลอะเลยนะ
กูเราควาย
มามาอีกเหี้ยจะหลุด
โอ้ยตัวใหญ่อย่างใหญ่
อุ้ยเหี้ยมันจะเอาเอาเอาขึ้น
ครับในปากในปากเข้าเข้านั้นอยู่เข้ามุมอยู่
หันหัวมาหันหัวมา
เออ ไอ้เหี้ยเอาหัวมันในนี่หน่อยไม่ได้หัวมันจะมุด
เดี๋ยวกูหลวง
ไอ้เหี้ยนี่มันเห็นสวิงไม่ได้ดูมันตีน้ำ
อืม เออปลาบ้านี่เห็นสวิงไม่ได้เลย
เดี๋ยวกู
ปลาปลาไอ้เหี้ยนี่เห็นสวิงไม่ได้เลย
จะเลี้ยงให้ ไม่เห็นเลย action คันซะก่อน
สุดยอดโอ้โหตัวใหญ่เนี่ยมี
เข้าปาก โอ้ยกูเราควาย
ปากถึงแล้วไอ้เหี้ย
สามโลสี่โลได้ตัวเนี้ยไม่โคตรใหญ่อะ
อ่ะปลดปลดเลย
อือ
ไซบอสไซบอส
ไม่ใช่
ไอ้บอส
คิมอยู่ไหนว่า
เฮ้ยอย่าโปลุส
ซ่าสีส้ม
นี่เปิดบิน
นี่เปิดบิน
เปิดบินไอ้เหี้ยจากคนอื่นคนอื่นก็หลุดกันหมดไอ้เหี้ย
ยังตกปลาเป็นอยู่แล้วน่ะ
<laughs> มันเอาขึ้นมาได้เฉย เอ้ยเอาครีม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 
โอ้โหโดนแล้วครับ
อย่าหลุดดินะปล่อยไปแล้วตัวนึงเมื่อกี้
ปล่อยปลาไปหลายตัว
เอาไม่เถียงแล้วเหรอ ยอมง่ายแท้หรอเอา
อ้าว ทำไมวิดีโอไม่โฟกัสอ่ะอ๋อโฟกัสแล้ว อุ้ยวิ่ง
เหี้ยแต่เรากูหลุดดีเอ้ย
ไอ้ว่ากัดของกูต่อมั้งไม่ ถ้าตัวเดียวกันนะ
ไอ้สัส
มาแล้วกูเรา
ไอ้เหี้ยมันก็ข้างๆกันเลยนะ
กูเรา
เหรอ
แต่ไซส์น้อยน้อยกว่า
ไปไหนไปสวยนะ
ไซส์กว่า
สองโล
สวิงหายไปไหนวะอยู่ข้างบนนี่หว่า
ข้างบนข้างบน เราครับ
เยอะ
ไป
กูเรามาแล้ว แต่นี่ครับ มีความรู้สึกยังไงบ้าง
ฮะ
ปล่อยปลาเนี่ย
ปล่อยปลาไอ้เหี้ย
<laughs> คนอื่นเขาได้ปลาหมดแล้วนะเนี่ยสามคนได้กันสองคนแล้วนะ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูตอนบ่ายเดี๋ยวรอดูตอนบ่าย
เย็ดเค ตอนบ่ายด้วยเดี๋ยวรู้เรื่องแต่บอกแล้วตอนบ่าย
รอแสงตอนบ่าย
ตอนบ่ายเหมาคนเดียวเลยนะมึงอ่ะ
เออสายแดงนกกระลิง
นอนนี่
<laughs> นี่ครับสิบโมงกว่าแล้วได้ปลาสองตัว ลุ้นกันต่อเวลาจะมีอีกเยอะ
กูเราลูกพ่อ
โอ้ยโปมิกโดนปามิกโปมิกโดนแล้วครับซาบิกิ
โยนให้กูแล้ว มึงเอาไปคืนเลยไอ้เหี้ย ไว้สีผลหนีอ่ะมึงโยนให้กู
โอ้ โปมิกโดนซาบิกิแล้วครับได้ปลาแล้ว เอาเอา
อะไรดูดิ
เนี่ยพี่ไต่เขาบอกคุยไว้ว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวโดนได้ได้แน่นอนเนี่ยดูครับมาแล้วครับซาบิกิ
แกงไก่มึงเปล่า
รอแล้วไอ้เหี้ย
อะปลาอะไร
โอ้ยไต่
ไม่
ขาวๆอ่ะ
ของเขา
กี่รอแล้วเอ้ย
โอ้เชี่ยไอโซะ
ไม่ใช่ปันข้างปันข้างปัน
ข้างปาน โอ้ข้างปานเบลเลอร์เลยนะ เจดโดเชี่ย
อังเกยเหรอเนี่ยไอ้ข้างปลา
เอออังเกย
นี่แหละนี่แหละแดงๆ
ข้างปลา
อังเกยข้างปาน
อย่างเงี้ยแหละแต่มันจะ แต่มันเป็นข้างปาน
ไซส์ใหญ่เลยไซส์โลเลย
ตูดแดงมาไอ้ตูดลอยมา
มึงดูเหินดิ
เฮ้ยไล่เหี้ย
กูเราเหี้ยอะไรเหินนี้
ละใช่ไหม
ไอ้หล่าแล้วมั้ง
ไม่
เออ
ไม่หลังก็ซี
โน่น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 
ละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาปลาอะไรมาอีกแล้วครับ
ไม่รู้ครับกัดหลายรอบจัดเลยเนี่ยตัวเนี้ย
เฮ้ยมึงไม่มีแรงอัดปลาเหรอ
ปวดไหลแล้วเนี่ยมิกได้หลายตัวจัดแบบนี้
โอ้ยเหี้ย
เดี๋ยวกูจะเอาคืนนะ
ฮะ
วันนั้นมึงเกี่ยวปลามึงปล่อยปลากูอะ
เออ
ไอ้สัตว์ปลาอยู่ข้างเรือแม่งเกี่ยวของกูเฉยหลุดเฉยไอ้เหี้ย
เกี่ยวก็เกี่ยวเขาเหยียดจริง
เกี่ยวเกี่ยวตะขอให้มันหลุดปาก
ตัวใหญ่เลยสัตว์ไม่ใช่ตัวเล็กนะตัวใหญ่เลย
โอ้กูเห็นคันแล้วแม่งมึงเปลี่ยนถอยคันใหม่ให้มันไอ้นี่หน่อยไหม
คันใหม่กูมีแต่กูมาใช้คันเก่า
เออ
กูชอบคันนี้
อ่า
มันย้อนหลายรอบมากเลยตัวเนี้ย ยังไงก็ไม่ใช่หลัก
ไม่ใช่หรอก
ล้านเปอร์เซ็นต์
ปลาอะไรครับมาลุ้นกันครับ ของในน้ำ เหินนู่นแล้ว
มีขนกลมครับ เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่าเบาแล้ว
ไปไหนอ่ะ
ว่าขาวเลย
นั่นไง นั่นไง เอ้า
เฮ้ย
พี่โฉมมาไงอ่ะ
เฮ้ยสองมันขี้แตกด้วยวะ
เออ
มาดูหน่อย
พี่โฉมมาไงอ่ะ
ไอ้หลักโฉมเลยว่ะ
ไม่ใช่
ไอ้หล่ะ
โฉมนี่อย่างนี้เนี่ยมันหมุนขึ้นมาตั้งนานแล้วลอยขนาดเนี้ยไม่ใช่โฉมหรอกว่า
อืม อืม ไอโฉมมันจะควงขึ้นมาแล้ว
เออลอยไปแล้ว มาอันนี้ก็ ไม่หลากได้กูเล้าแหละสองอย่าง ผมเหมือนไอ้หลากว่ะ
เออมันเหมือนไอ้หล่ะจังวะ
เป็นแบรนด์เกี่ยวข้างมาคุย เกี่ยวตัวไอ้ละ
อินซี
อ๋ออินซี
นะ
กูบอกแล้วว่าอินซี
อินซีเกี่ยวข้างตัวไอ้เหี้ย เกี่ยว เกี่ยวหลังเลย
นี
เออ่ ไอ้เหี้ยอินซี
ซีมาแล้วครับ ก็บอกแล้วครับว่าอินซีครับ
ไม่สีปอไปเที่ย
หายครับ ก็มาครับ
ใจเย็นใจเย็น
นี่เย็นแล้วนะครับ
เหี้ย สวย
เดี๋ยวจะขอสับครับ
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องรีบหรอก
กูก็ไม่รีบไปเหี้ยกลัวหลุด
ไม่ยากไม่ต้องรีบนั่นหรอกเหี้ยไม่ต้องรีบนั่นมันจะปลายไม่ขึ้นเลยวิ่งออกไปนะมานะ
สุดท้ายลูกรักกูออกมาทำงาน
สิมา ไปสามโล เฮ้ยนี่ไหม
เฮ้ยเข้าไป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  โอ้ยดูเสียง
นะ
ลอกหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบหรือเปล่าครับไต่
ไม่หวาน
ตัวนี้กูจะสับสวยๆเลยไม่ให้เสียเนื้อด้วย
โอเค มึงดูไซส์ก่อนไม่หวานนะ
สามโล
เฮ้ย มีสลิงไหมเนี่ย
มี
โอ้เมื่อกี้ปืดนูนึกว่าขาด
สามโลสามโล
มึงยอมได้ยังเนี่ย
มันวนให้มันวนไปมันอยากวนน่ะ
โอ้ยแม่งไม่ เสียวว่ะเกี่ยวหัวว่ะเกี่ยวหัวมันเกี่ยวหัวมาดิมา
เกี่ยวหัว
มันไม่ได้สามไม่ได้มันลงหักอะไรเงี้ยที่
มา เอาเนี่ย นี่ไงก็กู
มันไม่ร้อยหรอ
เอาร้อยก่อน
เอา เออ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มึงอะสับลอยเลยยี่
<laughs>
สับเหยื่อกูหลุดเลย
ยอดครับไต่มิกเอาแล้วครับ
กระจายเลยทีเนี้ย
เอาลงโน้ตเอาลงพื้นเอาลงพื้นไม่งั้นสะบัดเลือดเอาวางพื้นเลยวางพื้นวางพื้นก่อนเออ
เออ
ดูเขาปล่อยธงครับ ปล่อยทุ่น เรือโอ้ยวิ่งยาวเป็นกิโลเลยครับ
ยาวเป็นกิโลเลย เป็นสิบอ่ะโอ้โห
นี่นะเรา
นู่นอ่ะ
โคตรไกลอ่ะไอ้เหี้ยมันเป็นกิโลหลายกิโลอ่ะ
ลองซูมดูดิ สุดลูกหูลูกตาเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย พอวิ่งตัดมารู้เรื่องเลย โปรรุดเอาอีกแล้วปลาอะไรเอ่ย
เอาเลยครับมาลุ้นกันครับ
กระชากอย่างแรงเมื่อกี้
มันยอมง่ายจังอะ
เฮ้ย ยอมมั้ยล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูขอสับก่อนได้ไหม
ฮะ
มึงดูเชื้อดิดูเชื้อดิ
กูเรามิกมิกกูเรา
เนี่ยดูเชื้อ
สวิงสวิงสวิง บอกแล้วกูเรายังมี
เชี่ยเชื้ออินทรีย์ มามา
มึงเอาตัวนี้ก่อนตัวนี้ชัวร์ไอ้สัส
มามามาก็มาดิก็กูจะตักให้ มึงยังไม่โผล่หัวเลย ระวังระวังเบ็ดพันพันตะขอยโอ้ เออ
โอ้ยวุ่นวายจังเลย
ขึ้นมาจังเลย
ไอ้เหี้ยเชื้อนั้นวิ่งแม่งอย่างสวย ยังไม่ถึงเลย
มาอีกแล้วกูเรา
สองตัวอีกแล้ว
แม่ไซส์สอง
กูเราครับ
เฮ้ยตัวนี้
มีหนวดไซส์เท่า
ตัวนี้มีหนวดอ่ะ
มีหนวดไว้
มีหนวดมีหนวดอันนี้มีหนวด
มาแล้วครับ นี่ครับ น้ำตายสนิท ห้าโมงเย็นได้เวลากลับบ้านครับ วันนี้ไต่
ไม่ไปไกลด้วย
ไต่ลอดแห้วแล้วครับ
รอดแห้วแล้ว
พอได้ตึงมือกันครับ
ข้าวกับ
กับข้าวคิดหากับข้าว ไปเตรียมตัวเก็บของเดินทางกลับ